สวัสดีครับ พบกับ MG Car Care Clinic นะครับ วันนี้เราอยู่กับรถตัว MG3 HEV นะครับ หรือตัว Plug-in Hybrid รุ่นใหม่ของเรานะครับ เราจะทำความรู้จักกับการทำงานของตัว Hybrid ว่าเขาทำงานยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูการชาร์จและการขับเคลื่อนของรถรุ่นนี้ครับ ตอนนี้เราอยู่ในรถ New MG3 Hybrid นะครับ ตอนนี้เราสังเกตดูที่ตัว หน้าจอนะครับ เขาแสดงถึงการไหลเวียนของพลังงานตัวนี้ ถ้าเราดู การไหลเวียนกับความเร็วรถมันจะสัมพันธ์กันเนาะ ตอนนี้ความเร็ว 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันเป็นโหมดของ EV เราเห็นว่าตอนนี้ขึ้นคำว่า EV สีเขียวตรงนี้นะครับ แสดงว่าตอนนี้รถขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่นะครับ แต่หลังจากที่เราวิ่งไปนะครับ ความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะเปลี่ยนจากโหมด EV เป็นโหมด Hybrid นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบวิ่งกันนะครับ ตอนนี้ความเร็ว ต่ำนะครับ ก็ตัวมอเตอร์ก็จะเริ่ม ทำงานก่อนนะครับเป็นสีฟ้าเนาะหลังจากนี้ความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราจะเห็นไหมครับเครื่องยนต์ติดละนะครับนี่กลายเป็นทั้งสองตัวช่วยกันนะครับมอเตอร์กับเครื่องยนต์ นะครับหลังจากความเร็วลดลงเขาก็จะกลายเป็น โหมดของ EV นะครับ โหมดเป็นโหมด EV ละด้านล่างนะครับจะเป็น EV ครับ EV เนี่ยปกติแล้วเขาจะทำงานอยู่ที่ตั้งแต่ความเร็วต่ำเราเห็นว่าความเร็วประมาณเนี้ยยังเป็นไฟฟ้าอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ความเร็วถึง 50 ครับก็จะเริ่ม เป็นเครื่องยนต์สตาร์ทขึ้นมา แล้วก็ เป็นการทำงานแบบ ผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์นะครับเราเห็นนะครับ หรือช่วงที่ขึ้นเนินนะครับเขาก็จะใช้พลังงานจากเครื่องยนต์ด้วยกับมอเตอร์ด้วยช่วยกันนะครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ยทำงาน ครึ่งเดียวมอเตอร์ครึ่งหนึ่งนะครับทำให้ เกิดการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเอง ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม MG Car Care Clinic นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เราจะมีคลิปดีๆออกมาเกี่ยวกับการใช้งานของรถยนต์ MG ให้ทาง ลูกค้าของเราได้รับชมนะครับ ขอบคุณครับ